ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่รายการและก็ไม่ใช่เคยโอ้ยเย่นะครับคุณเกม GTA กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM เองนะครับเย่เซิร์ฟที่พี่จะมาโปรโมทวันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้นั่นเองนะครับเปิดแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะฮะสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับก็กด F8 นะครับแล้วก็ตามด้วย Connect IP แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการกด Enter ไปปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้นะครับเราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ยแถวๆตรงนี้เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดเกิดเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ทางเข้าเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องกระโดดลงไปตรงนี้นะครับเตรียมตัวยัง1 2 3นี่อันนี้ก็เป็นระบบเข้าเซิร์ฟนะครับโคตรเฟี้ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยทะลุทะลุ <laughs> ตกใจหมดเลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่แล้วก็กระโดดลงมาแล้วนะครับนี่ลงตรงสะพานเลยนะครับนี่บนทางด่วน โอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะที่มือนะครับ นี่ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ garage เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน garage เซิร์ฟนี้นะครับก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็มีโลโก้เซิร์ฟด้วยนะครับหมุนไปหมุนมาโคตรเฟี้ยวนะครับ มีพวกป้ายโฆษณาต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม เย็ดเคมี I have CPU ด้วยว่ะนะครับอย่างเฟี้ยวนะครับนี่โอเคแล้วก็ส่วนปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยกด F1 นะครับ F1 ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับก็เดี๋ยวทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับส่วน Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยอ่ะก็เดี๋ยวขอลองโพสถ่ายรูปลงดูหน่อยนะครับ1 2 3แชะ โอเคก็กดโอเคไปนะครับ เรียบร้อยโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านะครับนี่เลยก็เป็น UI ประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยนะประมาณ6ช่องนะครับแล้วก็กด F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับอันแรกก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ นี่โยโยโยมีหลายท่าเต้นก็ลองเล่นกันดูนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกโพสท่าถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีหลายท่าเหมือนกันเลยนะครับ I love you นะครับรูปหัวใจประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็กด F5 นะครับ F5 นี่ก็ไม่มีอะไรกด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิล แล้วก็ต่อมากด F9 นะครับ F9 นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับมีอุ้มมีกี่หลังแบกนะครับอุ้มแบบคินุโมโตะนะครับแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็กด F10 นะครับ F10 ไม่มีอะไรกด F11 นะครับก็เป็นการปรับระยะวงไมค์นั่นเองนะครับนี่ก็สามารถปรับได้นะครับแล้วก็กด delete ก็เป็น scoreboard นะครับอุ้ย scoreboard ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับก็โชว์ ID ชื่อ job เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์ในประเทศนั่นเองนะครับ แล้วก็กดปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้า นี่ก็ถอดเสื้ออันนี้ก็ถอดกางเกงนะครับ ก็ใส่เอาเดิมนะครับจะได้ไม่โป๊ะ โอเคแล้วก็กดปุ่มชอช้างนะครับโอเคกดปุ่มชอช้างก็จะเป็นราคา Economy นั่นเองนะครับของขึ้นลงนะครับเราก็สามารถดูได้เลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ น้ำฝรั่งปั่นนะครับ1อันก็ประมาณ46 บาทนั่นเองนะครับ สำหรับของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเราก็ทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับก็ของก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็อย่างแรกนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับในตัวประมาณ 5,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 นะครับแล้วก็จะมีบัตรประชาชน แล้วก็จะมีกาชาผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่ารถเริ่มต้นนะครับมาให้1คันนะครับแล้วก็จะมีข้าวกล่องแล้วก็มีที่ซ่อมรถมีน้ำนะครับมีบัตรทำงาน auto นะครับบัตรทำงานขาวนะครับแล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่นะครับต้องกดใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีบัตรดีสกรีนนะครับแล้วก็มีรถโลนะครับใช้ฟรี7วันนะครับแล้วก็โทรศัพท์ฟรีแจกมาให้1เครื่องนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการกดใช้รถเริ่มต้นกันก่อนดีกว่ากดใช้เลยโอเคก็สุ่มประมาณ3คันนะครับเฮ้ยอยากได้3ดออันนี้ว่าตรงกลางอ่ะคุณผู้ชมนะครับ โอเคขอได้โอ้โหเชี่ยไม่ได้นะครับ โอเคแล้วก็ส่วนรถทำงานนะครับ โอเคก็กดใช้เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกระลาดนะครับ สำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับหากมาเป็นแก๊งก็ตามนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับหากมาเป็นแก๊งนะครับแล้วไปขึ้นแก๊งกับสภานะครับก็รับของตามนี้ไปเลยนะครับก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นมา10คนถึง15คนนะครับรับรถทำงานไปเลยนะครับ200โลนะครับฟรี2คันนะครับใช้ฟรีนะครับ7วันถาวรแล้วก็วิทยุนะครับประมาณ15อันนะครับแล้วก็อาวุธนะครับ tier 1นะครับ3อันกุญแจ ตู้เซฟมั้งนะครับ15 ดอกแล้วก็บัตรงานดำนะครับ5ใบแล้วก็กาชาอีกประมาณ50 กล่องนะครับส่วนมาเป็นครอบครัวนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยนะก็หากมาเป็นครอบครัวนะครับก็มา5คนนะครับรับรถทำงาน40 โลไปเลยนะครับฟรี1คันแล้วก็กาชา50 ลูกนะครับแล้วก็มา10คนนะครับรับ40 โล2คันแล้วก็กาชา100 ลูกไปเลยนะครับโอ้โหแจกของโคตรเยอะบอกเลย ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับโอเคก็อย่างแรกเลยเราก็ทำการเปิดแผนที่กันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กลาดเลยนะครับนี่เป็นไงอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับก็ไอคอนนะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบนะครับอาบน้ำแล้วก็ระบบนอนด้วยนะครับแล้วก็มีระบบความเครียดด้วยนะครับอุ้ยน่าสนใจนะครับนี่ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับแต่ว่าต้องซื้อสบู่ก่อนมั้งนะครับเนี่ยโอเคคุณไม่มีสบู่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น ห้องนอนอยู่ไหนวะด้านซ้ายนี่ไงเป็นระบบนอนนะครับประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยทางเข้าทำไมมันติดอะไรวะโอเคก็ เดินเข้ามาแล้วก็กดตัว E นี่เป็นไงโอเคสบู่ก้อนละ50 บาทนะครับมีบัตรนอนมีข้าวกล่องน้ำเปล่าโทรศัพท์นะครับ โอเคมีกล่องซ่อมวอลสื่อสารแล้วก็บัตรทำงานนะครับเอ๊ะบัตรทำงานเรามีอยู่แล้วปะวะ โอเคมีบัตรทำงานขาวอยู่โอเคก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็มีบุหรี่นะครับไฟแช็กแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับมีเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็เลี้ยงหมูนะครับหมูอุดแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับอย่างละ1ตัวแล้วกันนะครับแล้วก็มีบัตรทำงาน auto นะครับมีผ้าเช็ดรถ โอเคครับเราก็ไปที่รถเข็นของฉันนะครับแล้วก็ชำระด้วยเงินในกระเป๋านะครับนี่กดซื้อไปเรียบร้อยกดใช่ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับมีตู้ดูดวงด้วยนะครับก็เสียเงินนะครับประมาณ 1,500 นะครับในการดูดวงนะครับนี่แล้วก็กดเยสไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหโคตรแพงนะครับโอเคแล้วก็สามารถดูดวงได้นะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับที่มันขึ้น แล้วก็ส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของโอเคครับอย่างเช่นเราไปฟาร์มนอกเมืองมาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็นำของนะครับที่เราไปฟาร์มอาชีพมานะครับก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะนี่ก็คือจุดรับซื้อนั่นเอง แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบ Warzone ด้วยนะครับ โอเคกดตัว G นะครับเพื่อการเลือกโหมดนะครับนี่ไปที่ Warzone นะครับแล้วก็วาร์ปไป เฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับ นี่เลยเซิร์ฟนี้นะครับเราสามารถซ้อมอาวุธนะครับหรือไม่ก็ซ้อมต่อยก็ได้นะครับก็มีอาวุธให้เช่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าจุดเช่าอาวุธมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้ พี่หาไม่เจอว่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะออกจาก War Zone นะครับก็กดปุ่ม Insert นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับแล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับเพื่อทำการออกจาก War Zone นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังมีนะครับระบบ AFK อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปทัวร์นะครับว่าจุด AFK เซิร์ฟนี้นะครับอยู่ตรงไหน เดี๋ยวทำการไปเบิกรถกันก่อนดีกว่านะครับจุดเบิกรถก็อยู่ตรงนู้นเลยไป โอ้โหแล้วใครมันมาเบิ้ลเครื่องอะไรตรงนี้วะเนี่ย นี่เลยนี่เลยนะครับด้านหน้านะครับนี่แล้วก็ทำการกดตัว E โอเค ระบบการเบิกรถก็ตามนี้เลยนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าอันไหนมันเป็นรถทำงานหรือว่ารถเริ่มต้นนะครับก็สุ่มมาสักหนึ่งคันละกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นรถทำงานนะครับโอเคกดตัว B คาดเข็มขัดด้วยนะครับแล้วก็กด U ล็อกรถนะครับตอนล็อกรถนะครับก็มีเสียงด้วยนะครับตุ๊ดๆแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับอันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับยังสามารถซื้อขายนะครับ IC แล้วก็ OOC ได้อีกด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้พี่ก็มาถึงร้านขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการนำรถมาจอดเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับเดี๋ยวมีคนมาขโมยได้นะฮะ โอเคแล้วก็มากดตัว E ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเปิดมาก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับคันนี้ก็ประมาณ 10,000 บาทนะครับก็จะมีหลายคันเลยมีรถจักรยานรถมอไซค์นะครับ นี่หุย โอเคครับก็มีหลายอย่างนะครับรถแนวออฟโรดแนวสปอร์ตซุปเปอร์คาร์นะครับรถ SUV แล้วก็รถแวนนะครับ โอเคก็ถือว่าเยอะจัดเต็มอยู่นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับแล้วก็ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็ส่วนช่างเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีประชาชนเนี่ยสามารถนำรถตัวเองนะครับไปแต่งได้เลยนะครับไม่ต้องการช่างนะครับ แล้วก็มีระบบสภาเมืองด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับ มีสภาเมืองด้วยนะเซิร์ฟนี้อันนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครเป็นหน่วยงานสภานะครับก็สามารถไปติดต่อได้ที่Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะครับ ว้าวด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ก็เป็น garage นะครับ โอเคก็เดี๋ยวทำการนำรถมาจอดเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าด้านในนะครับเห็นว่ามันมีโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะครับตรงด้านหน้าก็มีตู้ดูดวงอีกแล้วนะครับมันจะมีทุกจุดเลยง่ายวะเนี่ย โอเคครับส่วนโต๊ะ craft ก็อ๋อนี่ไงกดตัว E อ๋อนี่ไงเราสามารถ craft อาหารได้นะครับ craft สเต็กนะครับซุกี้นะครับชานมไข่มุกไอศครีมทุเรียนนะครับโอ้โห เฮ้ยน่าสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าสน.ตำรวจกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ด้านหน้าสน.ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับก็จะมีพวกป้ายโฆษณาต่างๆนะครับแปะอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ส่วนโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะครับก็ไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่าไป let's go ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่ด้านหน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับก็จะมีพวกป้ายโฆษณานะครับแปะเอาไว้เฉยนะครับโอเคครับส่วนด้านในก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าในโรงพยาบาลนะครับก็จะมีตู้ดูดวงอยู่ด้วยนะครับ มันมีทุกจุดเลยว่ะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ส่วนอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน โอเคครับก็เจอแล้วนะครับก็อยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนสภาเมืองนะครับจุดสภาเมืองก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ใกล้ๆกับสนามกอล์ฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสภาเมืองนะครับไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันดีกว่าไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่อู่ช่างเลยนะครับนี่ก็เป็นแบบอู่ช่างใหม่นะครับ นี่เลยนะครับก็ดูว่ามีคนนำรถมาแต่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแต่งรถนะครับนี่แล้วก็ทำการกดตัว E แล้วก็สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วก็หรือว่าจะแต่งภายนอกก็ได้นะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนเบรกนะครับเปลี่ยนล้อต่างๆนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปจุดเลี้ยงสัตว์กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเลี้ยงสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนี่ โอเคแล้วก็นำรถนะครับมาจอดเอาไว้ตรงนี้เลย โอเคครับด้านซ้ายนี่เป็นจุดเลี้ยงอะไรอ่ะ มันเลี้ยงอะไรวะเดี๋ยวพี่ขอเปิดแผนที่ดูก่อนนะ นี่ไงอันนี้ก็เป็นเลี้ยงหมูนะครับด้านซ้ายเป็นเลี้ยงหมูโอเคแล้วก็กดใช้นะครับนี่น้องหมูก็ออกมาแล้วนะครับเป็นไงน่ารักไหมคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นจุดเลี้ยงวัวนะครับนี่ แล้วก็ทำการ กดใช้วัวนะครับนี่ลูกวัวอ๋อนี่ไงเฮ้ยน่ารักว่ะคุณผู้ชมนะครับก็สามารถมาเลี้ยงสัตว์กันได้นะครับดีมากเลยเซิร์ฟนี้มีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรเล่นบ้างนะครับกิจกรรมก็ตอนนี้มีแค่อย่างเดียวนะครับมีเก็บ AirDrop นะครับ เก็บ AirDrop เซิร์ฟนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับเก็บ AirDrop สำหรับประชาชนแล้วก็เก็บ AirDrop นะครับสำหรับแก๊งด้วยนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่โซนนะครับสำหรับ AFK กันแล้วนะครับก็ดูว่ามีคนมายืน AFK กันด้วยเนี่ยเฮ้ย โอเคครับก็นี่ไงกดตัว E นะครับเพื่อทำการ AFK นะครับแล้วก็สามารถใส่ข้อความได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่แล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับนี่ เป็นไงตอนนี้เราก็กำลัง AFK อยู่นะครับด้านล่างก็จะมีเวลาบอกด้วยนะครับว่าเราจะได้รับของประมาณกี่นาทีนะครับ ส่วนกด X นะครับก็เป็นการยกเลิก นี่เลยนะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่เลเบลกันดีกว่านะครับส่วนเลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงจุดนี้เลยนี่โกดังสนามบินทะเลทรายนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนภายในเมืองนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีพวกร้านค้านะครับร้านเสื้อผ้าร้านตัดผมนะครับแล้วก็จุดขายยาประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เลเบลกันแล้วนะครับด้านหน้าเลเบลนะครับก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็ที่นอนนะครับ อยู่ตรงจุดนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลเบลนะครับโอเคส่วนเลเบลนะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับประมาณนี้เลยนะ ล็อกรถด้วยนะครับ นี่ไปดูที่โต๊ะ craft ก่อนเลยนะครับดูจากด้านซ้ายก่อนนะฮะ โอเคด้านนี้มีอะไรไหม โอเคอ๋อเดี๋ยวนะโอเคมีให้ craft อยู่โอเคก็กดตัว E อ๋อนี่ไงเป็นแหวนแก๊งเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับแล้วก็หมวดแก๊ง โอเคแล้วก็ด้านนี้ล่ะ โอเคด้านนี้ก็จะเป็นของทั่วไปนะครับกุญแจตู้เซฟบัตรงานดำปากกานะครับแล้วก็หมวดอาวุธนี่อันนี้ก็เป็นหมวดงานดำนะครับแล้วก็หมวดหีบสมบัติแล้วก็หมวดบลูพิน อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับอยู่ตรงจุดนี้เลย แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับก็มีโต๊ะ craft ด้วยนะครับอีกหนึ่งจุดโอเคแล้วก็กดตัว E อ๋อเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับเฮ้ยแฟชั่นก็ถือว่าเยอะอยู่นะน่ารักด้วยคุณผู้ชมนี่เพียบเลยนะครับส่วนประกอบเราก็สามารถดูได้ทางด้านขวาเลยนะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับส่วนอาชีพเซิร์ฟนี้นะครับงานดำหรือว่างานผิดกฎหมายนะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะมีแค่2อย่างมั้งนะครับมีงานขายผงขาวนะครับแล้วก็ขายกัญชายำนะครับแล้วก็ส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็จะมีเก็บกล้วยเก็บข้าวนะครับเก็บทุเรียนเก็บผึ้งนะครับเก็บฝรั่งนะครับเก็บส้มแล้วก็เก็บหัวไชเท้าเก็บเห็ดแล้วก็เก็บแตงโมนะครับมีเก็บไข่มุกเก็บไม้แล้วก็เก็บฝรั่งแล้วก็มีขุดเหมืองนะครับแล้วก็มีเก็บเหล็กด้วยนะครับเดี๋ยวทำการไปทำอาชีพอะไรกันเดีย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก็บข้าวนะครับแล้วก็จะมีจุด ฆ่าวัวด้วยนะครับน่าสนใจ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟาร์มวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเย็ดเค วัวโคตรเยอะคุณผู้ชมดูดินะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบ ฟาร์ม auto ด้วยนะครับเราพอเรากดตัว E ใช่ไหมปึ๊บ มันก็เดินเก็บให้เลยนะครับเราไม่ต้องกดคีย์บอร์ดนะครับไม่ต้องกดเมาส์นะครับเดี๋ยวมันเต็มมันก็ยกเลิกให้เองนะครับเป็นไง โอเคตอนนี้เราก็เก็บได้แบบว่ารัวๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อะไรมาเดี๋ยวขอกดยกเลิกก่อน โอเคก็ได้เป็นเหรียญ SMC ด้วยนะครับแล้วก็เนื้อวัวนะครับเก็บได้ประมาณ60อันเลย ส่วนตรงจุดนี้นะครับทุกจุดมันก็จะมีจุด process อยู่นะครับแล้วก็สามารถมา process ตรงนี้เลยนะครับก็กดตัว E นี่ แล้วก็กำลัง process อยู่นะครับหลังจากที่เรา process เสร็จแล้วนะครับเราก็นำของนะครับไปขายได้เลยนะครับตรงจุดที่ garage นั่นเองนะครับก็จะมี NPC นะครับจุดขายของอยู่ โอเคครับก็ไปบ้างครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่น่าจะทิ้งลิงก์นะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟก็เป็นประเทศเปิดใหม่ได้เลยนะครับก็เพิ่งเปิดได้แบบว่าไม่นานมานี้นั่นเองนะครับแล้วก็ฟรี whitelist ด้วยนั่นเองนะครับแค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยละกันนะฮะ โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก